ปลาผู้ใดเนาะบาทนี่ อ้าวปลาออกจากนี่เอ้า อ้าวมันอยู่ตรงนี้เหรอ โอ้ยปลากระโดดจากนี่เขาตัวนี้ โอ้ย ยังไงดีวะ เจ้าของไปใส่นอ ใส่นอเจ้าของถามเจ้าของก่อน โอ้ย อ้าวเจ้าของไปไหนเนี่ย โอ้ย เราจะปล่อยมันก็ยังไงอยู่นะ อยากปล่อยจังเลยอ่ะ โอ้ยจังใดเนี่ย ทุกคนว่ายังไงเนี่ย
พระบรม อาลัย สัญลักษณ์ รูป เรียนวัดโพธาราม
เขามีเจ้าของนะคะ
เรื่อง เรื่องต้นลา
ทำไงดีอ่ะ
ต้นไปนะครับก็จะเริ่มเข้าสู่พิธีครับก็แจ้งประชาสัมพันธ์บอกข่าวพ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวไทยชาวเทศบาลตำบลกุสุมาของเราที่มาร่วมนะครับในงานถวายความอาลัย
ขอซื้อได้ไหม ผู้ใดเนาะเจ้าของ ปลาข้อนะเขามีเจ้าของเราก็ไม่อยาก อะไรกับเขาเนาะเจ้าของไปไหนเนาะ อ่ะเดี๋ยวจับใส่ให้เขาแล้วกันเขามีเจ้าของนะคะ เราไม่อยาก เปื้อนมือเลย เราขอโทษด้วยนะ เจ้าของไปไหนไม่รู้ถ้าเจ้าของเขาอยู่เราก็จะซื้ออยู่นะ แต่ตอนนี้ไม่เห็นเจ้าของเลยค่ะทุกคนค่ะ ขับรถผ่านไปเห็นมันเดวเดวเดวอยู่ตรงนี้นะคะก็เลย ลงมาดูว่ามันคืออะไร หาเจ้าของไม่เจอเลยไม่รู้เขาไปไหนอะค่ะทุกคนค่ะ ถ้าเราซื้อว่าเราเอาของเขาไปโดยที่เขาไม่รู้ใช่ไหมเราก็จะเป็นคนที่ขี้ขโมยแล้วเราก็เป็นคนผิดใช่ไหมคะ ใช่อยู่เขาเป็นแค่ปลาแต่เราก็สงสารแต่ถ้าเห็นเจ้าของตอนนี้นะ เราก็จะขอซื้อเขานะคะ โอ้ยเนาะ เรา นี่ไงเราสองสองเคสแล้วที่เจอแบบ ไม่เจอเจ้าของนี่มัน เราไม่เจอเจ้าของนี่เราทำอะไรไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันเป็นการลักทรัพย์เลยนะ เพราะว่าคลิปเรามีอยู่นะคะทุกคน อ่ะไม่เป็นไรเนาะ ถือว่าเป็นโชคชะตาเขาแล้วกันนะคะอย่าคิดมากนะคะเขาก็เป็นปลาเราคิดในทางที่ดีนะคะ ก็จะอ่า มี เอฟ ซี ท่านหนึ่งนะคะที่เห็นมาดามโพนะคะที่ เอ่อ ที่เอ่ออะไรนะเป็นนกนะคะ นกที่พี่ชายอ่ะขังไว้นะ เราอ่ะก็อยากปล่อยเขามากเลยนะแต่กลัวว่าพี่ชายอ่ะ พี่ชายเราอ่ะ จะคิดว่าเราอ่ะ จะคิดว่าบ้านเขามีโจรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ไม่ได้ปล่อยไว้นะก็เสียดายมากนะคะ ก็ผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ท่านหนึ่งท่านก็โอนตังมาให้หนึ่งร้อยห้าสิบบาท เพื่อจะเป็นการปล่อยปลาปล่อยนกนะคะ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสมาดามปล่อยให้แน่นอนนะคะ ท่านโอนเงินมาให้นะคะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทไม่ลืมนะคะ แต่ในเคสนี้คือเราหาเจ้าของไม่เจอจริง ๆทำยังไงเนาะค่ะ จะรอไหม เดี๋ยวไปซื้อยาก่อนนะคะ ตอนนี้ถ้ากลับมาเห็นเราก็จะขอซื้อกับเขานะ เจอใครเนาะนั่น เดี๋ยวเดี๋ยวไปทางนี้ก่อน เดี๋ยวเจอคุณชายศักดิ์นะหรือไอ้ศักดิ์เนาะ เออ น่ะ เจอ อ๋อ เรามาผิดนะเนี่ย เนี่ยเจอ ไอ้ศักดิ์เพิ่นมาเก็บขยะนะคะ เก็บ เก็บได้หลายบ่เพิ่นน่ะขวดหลายอยู่
บ่หลายครับมื้อ
อ่าเอาวันนี้บ่หลายเอาเก็บ
ครับ
อ่าเก็บเลยค่ะ
มาใจครับ
อ๋อวันนี้เหรอ อ๋อ เดี๋ยวเจอ คนนี้ชื่อไอ้ศักดิ์นะคะ
มาใจ
เก็บขวดขายไปเรื่อยเปื่อยนะคะ กินข้าวกินน้ำยัง
กินแล้วครับ
กินแล้ววะอ๋อ กินแล้ว เก็บได้หลายบ่มานี่
ว่า จะเขากระกระสอบเครื่อง
กระสอบเครื่องสิได้จักบาท
มันโลละห้าโลละห้าบาท
ร้อยห้าบาทกระสอบเครื่อง
โลโลละห้าบาท
โลละห้าบาทอ๋อ เดี๋ยวดูก่อนนะ เอากับข้าวไหมแบบไม่เอา ไม่เอาอิ่มแล้วเนาะ
อิ่มแล้วครับ
อิ่มแล้วพ่นบ่เอานะคะ
ขอบขอบคุณครับ
เออพ่นไม่เอาเด้อ อันนี้ ขวดเอาไว้ <laughs> เก็บขวด นะเก็บขวดนะคะ เพิ่นก็เก็บแบบนี้ไปเรื่อยนะคะ ทุกคน เราก็ไม่มีอะไรให้นะแกก็ไม่เอาด้วยนะ คือเขาเป็นคนตรงมากเลยนะคะ อ่ะถึงไม่เอาก็อันนี้ไปกินกัน อันนี้ไปกินได้
ครับผม
นี่วิตามินซีนะคะกินเลย สู้ๆ เป็นกำลังใจให้
เอา
ค่ะ ไม่มีอะไรอ่ะ คนสู้ชีวิตมากเลยนะ คนเนี้ยนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราไปซื้อยาก่อน ตอนนี้มาดามมาโพกับบ่สบายนะคะ ก็คือปากตอนนี้ มันเป็น <laughs> มันแบบว่ามันปวดนะคะ แล้วก็เมื่อคืนก็นอนกินยาหลับทั้งคืนไม่ไหวอะค่ะ ทุกคน เพลียมากทำงานเยอะนะคะ ตอนนี้ก็เจ็บปากเหมือนกันนะ จะไปซื้อยาก่อนนะคะ ไปซื้อยาร้านนี้ก่อน โอ้ยข่อยเฮ็ดงานหลาย พักผ่อนไม่เพียงพอปากเจิงเลย นะ ซื้อยาเสร็จก็จะกลับบ้านเลยเด้อมันนี่ ค่ะ อันนี้สิ่งที่ซื้อนะคะ ไปกลับบ้านเลยค่ะเนี่ยพักผ่อนนะคะ อ่า เจอแล้วเจอเด็กน้อยแล้ว อะไรเนาะ โอ้เจอเจ้าของปลาแล้ว ปลาน่ะขายอยู่บะ ขายไหมปลาน่ะ โอ้มันจะตายแล้วอ่ะ
ยังครับ
เหรอ
ยังครับ
ตัวใหญ่น่าขายไหมน่ะ
ไม่รู้ครับ
จะขายเท่าไหร่
ไม่รู้ครับ
ไม่รู้ ขายให้ป้าได้ไหมอ่ะ
แต่
อ่า ขายเท่าไหร่ ขายหกสิบบาท
ครับ
โอ้ขายแพงจังเลยอ่ะห้าสิบได้ไหม
ได้ครับ
ได้ห้าสิบก็ได้ด้วยอ่ะ
ไม่มีถุงนะครับ
เออไม่เป็นไรไม่มีถุง มาแม่นมันตายป่ะลูก
ยังครับยังดิ้นอยู่ครับ
เออยังดิ้นดิ้นเนี่ยไม่มีถุงแล้วเราจะใส่ถุงได้ยังไงเนี่ยหาถุงก่อนเดี๋ยวหาถุงก่อนนะ
ครับ
โอ้นี่ไงถัง มีแล้วมีแล้ว โชคดีจังเลยปลาตัวนี้
เจ้าไปปล่อยเหรอครับ
ใช่
ไปปล่อยอยู่ไหนครับ
<laughs> ปล่อยที่ไหนมาสั่งที่ไหนก็ได้แถวนี้แหละ มันจะตายไหมเนี่ย
ยังครับ
ยังเนาะ
ครับ
โอ้อยากได้น้ำใส่ให้เขาจังเลยอ่ะ นี่นะคะอันนี้มาดามโพซื้อให้ห้าสิบบาทนะคะเดี๋ยวรีบรีบกลับบ้านก่อนไปปล่อยที่บ้านก็ได้ค่ะ <laughs> ปล่อยที่บ้านเนาะปล่อยที่บ้านป้าดีกว่าปลอดภัยที่สุดนะคะ มาเลย อ่ะห้าสิบบาทเนาะ
ครับ
อ่ะลูก
ขอบคุณครับ
ครับเมื่อกี้มันตกตรงนี้ป้าเป็นคนเก็บมาให้ตรงนี้เมื่อกี้ มันตกมาดิ้นดิ้นอยู่แถวนี้นะ
ครับ
น่ะก็เลยว่าเอ๊ะใครนอกเจ้าของคลิปเอ้ยเจ้าของปลา ป้าก็เลยไปซื้อยาก่อนกลับมาถ้าโชคดีก็ได้
ครับ
ไปแล้วนะครับ
ขอบคุณครับ
ครับ ไปแล้ว ต้องรีบกลับบ้านนะคะเดี๋ยวปลาเสียชีวิตนะคะ ไป ทุกคนเลย ตอนนี้ได้มาแล้วเราก็รีบนะคะ รีบกลับบ้านเพื่อจะเอาไปปล่อยที่บ้านนะคะที่บ้านมาดามโพนี่ปลอดภัยที่สุดมากๆเลยนะคะเพราะว่าเป็นคนที่ไม่ฆ่าสัตว์นะคะ โอ้ยอย่าเพิ่งเป็นอย่างนะลูกเด้ออย่าเพิ่งเป็นอย่างนะ อย่าเพิ่งเป็นไรนะ อ่านี่ นี่ไอ้ศักดิ์คุณก็เก็บขยะขายตรงนี้นะคะ ไปเรารีบกลับบ้านกันแบตก็จะหมดนะคะทุกคนค่ะ ปลาตัวนี้จริงๆไม่ถึงนะคะราคาที่ห้าสิบถึงหกสิบบาทนะคะแต่ว่าไม่เป็นไรเราก็คือให้เด็กน้อยไปด้วยนะคะ ทุกคนเบิร์นมาแบบเต็มที่แล้วเลยนะคะเนี่ย ไปไปเปิดประตูก่อน เดี๋ยวปลาค่อยเสียชีวิต โอ้ย โอ้ยเนาะ ปลาค่อยปลาค่อยอ่ะ จอดรถตรงนี้ก่อน เดี๋ยวเอาปลาปล่อยก่อนนะคะ ก่อนอื่นต้องเอาคุก่อนปฐมพยาบาล อ้าว เออรอดไหมอะดูก่อน รอดใช่ไหมคะ เออลูกเอ้ย รอดใช่ไหม ถ้าเราปล่อยลงสระนี้มันรอดไหมเนี่ยโพ ปลาเต็มเลยนะคะเนี่ยมีเพื่อนเยอะแยะเลยลูก นะคะ รอดไหม รอดนะบุญเจ้าเด้อบุญรักษาได้ เออนะ ป้าบ้านเนี่ย เดี๋ยวจะให้อาหารเม็ด ก่อนนะ เลี้ยงไว้เฉยๆนะคะคือไม่ได้กินนะป้าปูหลายอยู่ ชุดก่อนก็คือว่ามันเยอะมากนะ แล้วคราวนี้มันน็อกนะมันก็เลย เสียชีวิตหมดเลย ส่วนเจ้านี้ล่ะกินไหม รอดไหม อ่ะรอดไหมนี่ รอดใช่ไหม เราอุตส่าห์ให้ชีวิตเจ้าแล้วเจ้าต้องรอดนะ นี่เมือกเต็มเลยเพราะว่าเขาขาดน้ำเมื่อกี้นะ รอดบ่ ปล่อยเลยบอก สู่แม่น้ำเลยไหม ปล่อยเลยดีกว่านะ อ่ะ ขอให้เจ้ามีชีวิตที่ดีนะนี่นะคะ โอ้โอ้โอ้รอดเด้อ น้องช้าง อ้าว รอดนะคะยังไงก็รอดอยู่แล้วล่ะ ไปแล้ว นะปลาเต็มเลย คลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะคะฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้มาดามโมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะฝากคอมเมนต์ใต้โพสต์ติชมกันได้สวัสดีค่ะ